จากเมียนมาและจีนนะคะ
ค่ะ
เมียนมาเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าบ้านเดี่ยวมีโอกาสเติบโตในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มากกว่าพวกคอนโดอพาร์ตเมนต์ต่าง
ครับ อืม
อืม
ๆส่วนที่จีนเนี่ยนะคะมีเรื่องของตำรวจที่ คือจริงๆแล้วตำรวจจีนเนี่ยไม่ค่อยจะพกปืนกัน แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาให้พกปืนเยอะขึ้นเพราะว่ากลัวเรื่องของการก่อการร้ายเรื่องของอันตราย แต่ปรากฏว่าประชาชนไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่กับตำรวจพกปืนเพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
Asia Connect เพื่อคนไทยเข้าใจเอเชีย
สำหรับตอนนี้ตำรวจในจีนต้องเรียนรู้เรื่องการใช้ปืนกันอย่างเข้มข้นขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะใช้เพื่อการต่อสู้กับผู้ก่อการร้าย หรือว่าป้องกันตัวเองจากผู้ร้ายเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งอูตงเชิงรองผู้บังคับการตำรวจซินเจียงบอกว่าตำรวจนั้นก็ เจอกับการก่อการร้ายหลายครั้งที่ผ่านมามีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องพกปืนเอาไว้ระงับเหตุค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ เหตุการณ์ตำรวจยิงประชาชนหลายครั้งที่ผ่านมาก็ทำให้ประชาชนรู้สึกหวาดกลัวยกตัวอย่างมีกรณีนะคะ อย่างที่มณฑลยูนนานเนี่ย
ครับ
มีตำรวจคนหนึ่งค่ะถูกเรียกให้ไประงับเหตุทะเลาะกัน แต่ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยไปยิงผู้ชายที่ไม่พกอาวุธคนหนึ่งเสียชีวิตเลย
อ
โอ้โหใจร้อนเนาะ
ืม
นะใจร้อนแล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งด้วยนะคะ ที่มณฑลหูหนานค่ะตำรวจ2นายนำอาวุธปืนบรรจุกระสุนนะเข้าไปในโรงเรียนอนุบาล แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจปืนลั่น
โอ
อืม
๊
ทำให้ผู้ปกครอง3คนแล้วก็เด็กอีก1คนได้รับบาดเจ็บ
ย
เหตุต่างๆนี้แหละค่ะทำให้ประชาชนรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจกับการที่ตำรวจจะพกปืนเท่าไหร่นะคะ บางคนก็บอกว่านอกจากจะต้องเรียนเรื่องการใช้ปืนแล้วนะควรจะเรียนรู้ด้วยว่าควรจะใช้ปืนเมื่อไหร่ค่ะ
ครับ อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามแม้ประชาชนจะรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยผู้เชี่ยวชาญทางของจีนเนี่ยนะคะก็ยืนยันว่าตำรวจจำเป็นต้องพกปืนเพื่อรักษาความปลอดภัยค่ะ ต่อกันที่เมียนมานะคะปัจจุบัน
อุ้ยบ้านใหญ่
อืม
นี่แหละบ้านเดียวหลังอย่างนี้แหละค่ะกำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเนื่องจากว่ามันมีพื้นที่มากแล้วก็
ค่ะ
สร้างอยู่บริเวณที่ยังมีโอกาสการขยายตัวของเมืองทำให้ราคาเนี่ยยังไม่ได้สูงถึงขนาดอย่างคอนโดในเมืองนะบางคนเขาก็อยากจะอยู่บ้านเดี่ยวกันมากกว่าสำหรับผู้จัดการฝ่ายบริหารจากบริษัท
ครับ
Colliers International เนี่ยค่ะบอกว่าตอนนี้บริษัทต่างชาติหลายบริษัทที่มีพนักงานที่ส่งไปจากประเทศที่เป็นต่างชาติเนี่ยนะคะเข้าไป
ค่ะ
อืม
ทำงานในเมียนมาเนี่ยเขาเช่าบ้านเดี่ยวให้พนักงานมากกว่าคอนโดด้วยนะคะเพราะว่าเขานิยมบ้านแบบนั้น
ครับ คุ้มกว่าแล้วก็อยู่ได้หลายคนด้วย
อืมที่อยู่กันได้หลายคน
น่าจะเป็น
อืม
ใช่
อย่างนั้นใช่ค่ะส่วนผู้เช่าชาวเมียนมานี่ก็บอกจริงๆแล้วตัวเองก็ชอบบ้านเดี่ยวมากกว่าห้องชุดเหมือนกันทั้งสรุปคือทั้งต่างชาติที่อยู่ในเมียนมาแล้วก็
หลายห้อง
และคนพม่าเอง
คนเมียนมาเองใช่ชอบบ้านเดี่ยวมากกว่าซึ่งเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งเนี่ยค่ะก็บอกว่าธุรกิจนี้เติบโตไวแล้วก็มีมูลค่าทางธุรกิจสูงด้วยค่ะช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาเช่าบ้านสูงขึ้นถึง3เท่าเมื่อเทียบกับอัตราที่ของประเทศอื่นๆทั่วไปเนี่ยนะคะก็ถือว่าเพิ่มขึ้นสูงมากทีเดียวค่ะ
คนพม่า
ที่ทางยังมีนะ
เงินก็เหลือด้วย
ค่ะ
คือเงินเขายังไม่ค่อยได้ใช้เยอะ
บ้านเขาหลังใหญ่อยู่นะ
ใช่
อืม
ใช่
ค่ะอะไรค่ะ